นะฮะเอาละฮะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าหญิงkuianกับผลงานเพลงแรกนะที่จะเสิร์ฟให้กับบรรดาแฟนคลับนะฮะไม่เคย เสียง ครับผม ทุกคนมีอารมณ์ร่วมได้นะ
ฉันไม่เคยรู้วันที่สำคัญนั้นมีค่าเท่าไร ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม
ใครเปิดแฟลชได้เปิดแฟลชนะฮะเป็นทะเลดาวได้นะฮะ สวย
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร รู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร รู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะคิดถึงคนที่สำคัญวันต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวัน เวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เค ไม่เคย
ไม่เคยครับ เสียงร้องจากเจ้าหญิงคุยอันปรบมือ ดังๆคุณยาย ได้ครับผมเดี๋ยวเพลงต่อไปนะฮะเดี๋ยวจากนี้ฮะต่อเนื่องเลยครับเดี๋ยวเรามอบให้กับต่อเนื่อง จากเพลงไม่เคยไปแล้วนะครับมีอีกหนึ่งเพลงไทยที่จะมอบให้กับแฟนคลับในวันนี้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับขอบคุณที่รักกันบายคุยอัน ลุกขึ้นเต้นได้นะคุยอันบอก ช่วยน้องร้องได้นะฮะ เอาไง
สิ่งที่ดี ทำได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
สุดยอด
แต่จะเธอไปยังอยู่ ก็ไม่หวั่นเท่าไหร่ เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยบอกเธอออกไป แต่ก็เมื่อของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน
ไป
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยบอกฉัน ในวันที่ปัญ ขาด ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
เพลงนี้นะครับแฟรงค์ตั้งใจเลือกนะครับมาเพื่อที่จะมอบให้กับทุกคนนะฮะว่าขอบคุณที่รักรักคุยอันไหมครับ รักไม่รัก รักมากไหมอ่ะ งั้นก็จัดให้หนึ่งผลงานเพลงนะครับหนึ่งผลงานเพลงจริง จัดมาเลยฮะ เพราะอะไรก็รักคุยอันขนาดนี้ก็ต้องมีหนึ่งเพลงสิฮะ คุยอัน are you ready? โอเค
我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情眼神，我的爱眼神，月亮代表我的心。轻轻的一个吻，已经打动我的心，深深的一段情，叫我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。我爱你，我爱你，我爱你。
轻轻一个吻，已经打动我的心。叫我思念到如今。我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอาหน่อยเลย โอ้โหสามเพลงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับล้วนเป็นเพลงที่มีความหมายมากๆนะครับ ระหว่างน้องที่คัดสรรมาเพื่อมอบให้กับบรรดาแฟนคลับทานตะวันแฟมิลี่นะครับมีความหมายจริงๆไม่เคยเอ่ยหรือแม้กระทั่งขอบคุณที่รักกันความหมายขอบคุณที่รักกันคือไม่ว่าทุกคนจะเจออุปสรรคยังไงไม่ว่าน้องจะเจออุปสรรคแบบไหนนะฮะทุกคนร่วมทุกข์ร่วม